รียนวิชาภาษากันค่ะ แต่ภาษาอะไรครูยังไม่บอก
โอเค
ครูขอถามนักเรียนก่อนว่าทุกวันนี้เราพูดภาษาอะไรได้บ้าง พูดภาษาอะไรได้บ้างคะ
ไทยครับ
ไทยครับ มีภาษาอะไรอีกไหมคะ
อังกฤษครับ
อังกฤษนะครับจีนค่ะ จีนค่ะญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นค่ะ
ได้อะไรอีกไหมอ่ะเกาหลีได้อะไรอีกไหม
เกาหลีค่ะ ภาษาอาหรับค่ะ
ภาษาอาหรับสุดยอดไปเลย คือเอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะพูดภาษาไหนได้นะคะ ครูมั่นใจว่าเราไม่สามารถพูดภาษานี้ได้ ภาษานั้นค่ะ มีชื่อภาษาว่า ชาบู ภาษาอะไรนะคะ
ชาบู
ชาบูนะคะ ภาษาชาบู ทีนี้เราจะต้องพูดภาษานี้ให้ได้ อันนี้คือเป้าหมายของคลาส 7 นาทีนี้นะคะ คือเราจะต้องพูดภาษาชาบูให้ได้ โอเคปะเพราะฉะนั้นครูตัดสินใจว่าครูจะสอนคำศัพท์ให้พวกเราแค่ 6 คำเท่านั้นคิดว่าทำได้ไหม 6 คำ
ได้ครับ
ได้
ทำได้นะคะ 6 คำภายใน 7 นาทีเอง คำที่ 1 ค่ะ ชาบูแปลว่า โกรธ โอเคนะ ชาบูแปลว่า
โกร
โกรธนะคะ
ธ
ถ้าจะพูดว่าโกรธเป็นภาษาชาบู
ชาบ
ชาบูนะคะสุกี้คำที่สองค่ะสุกี้แปลว่างอน
ู
ชาบูแปลว่า
โกร
สุกี้แปลว่า
ธ
งอน
งอน
โอเคนะคะ โอ้ยจะครึ่งทางแล้วเห็นไหมเหลือแค่สี่คำนะคะคำที่สามค่ะ เป็นคำนาม นามชี้เฉพาะด้วย เป็นชื่อเรียกผู้ชาย จอนค่ะ จอนภาษาชาบูเรียกว่าจอนโอเคนะ ซาร่าชื่อผู้หญิงใช่ไหมคะ ภาษาชาบูคือซาร่าโอเคนะ เอาใหม่ จอนภาษาชาบูคือ
จอน
ซาร่าภาษาชาบูคือ
ซาร่า
ซาร่า
ซูกี้แปลว่า
งอน
ชาบูแปลว่า
งอน โก
โอเคดีมากนะคะสี่คำแล้วอีกแค่สองคำเป็นคำสรรพนาม
โกรธ
เพราะเราต้องใช้แน่นอน IV เนี่ยโอเคนะ I ค่ะ ฉันภาษาชาบูคือฉันเอ้าง่ายเลยนะคะ ฉันก็คือฉันในภาษาชาบูนะคะ
ฉัน
แต่ถ้าเราจะทำให้เป็นพหูพจน์ เป็นคำว่า we พวกเราเนี่ย เราต้องเบิ้ลคำว่าฉันนะคะ ก็คือเป็นคำว่า ฉัน ฉัน โอเคนะ อ่ะหนูนาลองตอบ ฉันภาษาชาบูคือ เหมือนภาษาไทยเลย
ฉัน
ฉันเก่งมากค่ะพวกเราภาษาชาบูคือ
ฉันฉัน
ฉันฉัน โอเคดีมากนะคะ ทีนี้เรารู้6คำแล้ว โอเคนะ เราจะมาท่องประโยคได้นับไม่ถ้วนแล้วค่ะ เดี๋ยวครูขอทวนรอบสุดท้าย โอเคนะ โกรธภาษาชาบูคือ
ชาบู
ซุกี้ภาษาไทยคือ
งอน
งอน
งอนดีมาก ฉัน ภาษาโอเค
ฉัน
พวกเรา
ฉันฉัน
ฉันฉัน
จอนภาษาชาบู
จอน
ซาร่าแปลว่า
จอน
ซา
ซา
ดี
ร่า
ร่า
มากค่ะ วิธีการสร้างประโยคนะคะ วันนี้เราเรียนแค่ประโยคบอกเล่ากับประโยคคำถามเท่านั้น ประโยคบอกเล่าค่ะ เราปกติภาษาไทยเนี่ยเราจะแต่งยังไง ฉันกินข้าวก็คือประธาน
ประธาน กริยา
กริยากรรม
กรรม
ถูกไหมคะ แต่ภาษาชาบู ประธาน กรรมกริยา เราจะสลับที่กริยากับกรรม โอเคนะ เอากรรมมาไว้ตรงกลางนะ สมมุติจะพูดฉันกินข้าวเป็นโครงสร้างประโยคชาบูต้องพูดว่า ฉัน
ฉันข้าว
ข้าวกิน โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้ เรามาลองแต่งเป็นภาษาชาบู ถ้าจะพูดว่า จอนโกรธฉัน จอนโกรธฉันนะคะ ลองแค่เรียง ประโยคโครงสร้างก่อน จะพูดว่ายังไง เป็นภาษาไทยเนี่ยแหละ แต่เป็นโครงสร้างชาบู จะต้องพูดว่า จอนฉัน
จอนฉันโกรธ
โกรธถูกไหมอ่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาชาบู จอน
จอนฉันชาบ
ฉันชาบู
ชาบู
ู
เก่งมาก โอเค ทีนี้ถ้าครูพูดเป็นภาษาชาบูว่า ซาร่า จอนซุกี้ แปลว่าอะไร ซาร่
ซาร่า
ซาร่า
า
งอน
งอนจอน
จอน
เก่งมากนะคะ
อ๋อ
เก่งมาก เก่งมาก โอเค เราได้บอกเล่าแล้วเนอะทีนี้มาดูคำถาม คำถามง่ายๆเลยค่ะ ตอนแรกเป็นบอกเล่านะ ประธานกรรมกริยา ถูกไหมคะ เราเอาประธานกับกรรมเนี่ยมาไว้ตรงท้ายและเอากริยามาหน้า โอเคปะคำถามนี้ที่นี้เนี่ยเป็นคำถามลงท้ายด้วยหรือไม่นะคะ ก็คือเป็นประเภท yes or no โอเคนะ สมมุติ จะถามว่า จอห์นโกรธซาร่าหรือไม่ เราต้องพูดว่า โกรธจอห์นซาร่าหรือไม่ ถูกไหมคะ ตามโครงสร้าง เพราะฉะนั้นถ้าแปลเป็นภาษาชาบู จอห์นโกรธซาร่าหรือไม่ ต้องพูดว่า
ชาบ
ชาบู
ูซาร่าเอ้ย
ซาร่า จอน
ใครประธานจอห์นซาร่าโอเคนะคะ
จอน ซาร่า
ชาบูจอห์นซาร่า ถ้าครูพูดเป็นภาษาชาบูว่าซุกี้ซาร่าฉัน แปลว่า
ซาร่า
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 งอน
งอนฉัน
งอนฉัน
ฉัน ใช่หรือไม่
ดีมากซาร่างอนฉันใช่หรือไม่ โอเคนะคะ เอาอีกอันตัวอย่างหนึ่ง ฉัน โกรธ จอนหรือไม่ อ่ะ ฉันโกรธจอนหรือไม่ เอากริยามาก่อน กริยา
ชาบ
ชาบ
ประธานกรรมชา
ู
ู
บู
ฉัน
ฉัน
ฉันจอน
จอน
จอน
เก่งมาก โอเค นะคะ สุดท้ายแล้ว ถ้าประธานของเราเนี่ย เหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะ ถ้าประธานเราเป็นพหูพจน์ เราก็ต้องเปลี่ยนรูป verb ถูกไหมคะภาษาชาบูเหมือนกัน ถ้าประธานเราเป็นพหูพจน์ ก็คือคำว่าอะไร พวกเราภาษาชาบูคือ
ฉันฉัน
ฉันฉันใช่ไหมคะ กริยาของเราต้องผัน เป็นพยางค์แรกของมันเนี่ยจะต้องเบิ้ล เป็นสองคำด้วย สมมุติคำว่าซุกี้เบิ้ลเป็นคำว่า
ซูซูกิ
ซุกี้อ่ะชาบูเบิ้ลเป็นคำว่าชาชาบ
ชาบูชาชาบู
ู ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดว่าพวกเรางอนจร ต้องพูดว่า เอาโครงสร้างก่อนนะ ประธานกรรมกริยาถูกไหมอ่ะ ฉันฉัน
ฉัน
จอน
จอน
จอน ซูกี้
ซูซูกี้
ซูซูกี้เออเก่งมากโอเคค่ะแล้วถ้าเออพวกเรางอนจอนหรือเปล่า
เอ้ย
อ่ะต้องพูดยังไง ถ้าคำถามต้องอะไรมาก่อนเออ
ซู ซูซู
ซู กี้
ซูซูกี้
กี้
พวกเรางอนจอนหรือเปล่า
ฉันฉัน
ฉันจอน
เออฉันฉันจะเก่งมากโอเคสุดท้ายค่ะเป็นคำถามทดสอบทุกคนนะคะพวกเราโกรธจอนหรือเปล่าต้องพูดว่าอะไร
จอน
อ่า
ชาบู
ชาชาบู
เออชาชาบู
อ่าชาชาบู
ฉันฉันจอนเอ๊ะ
ฉันฉันจอนถูกต้องโอเค เก่งมาก